แคว้นหริภุญชัย แคว้นหริภุญชัยนะคะ ก็จะตั้งอยู่บริเวณภาคเหนือของประเทศไทยนั่นเองค่ะ ซึ่งจะมีศูนย์กลางอยู่ที่เมืองหริภุญชัย หรือจังหวัดลำพูนของเรานั่นเองนะคะ นักเรียนอยากทราบไหมคะ ว่าแคว้นหริภุญชัยนี้มีความสำคัญอย่างไร ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ แคว้นหริภุญชัย พุทธศตวรรษที่ 13 ถึง 19 มีศูนย์กลางอยู่ที่เมืองหริภุญชัย หรือจังหวัดลำพูนนั่นเองนะคะ เรื่องราวของแคว้นนี้ก็ปรากฏในตำนานจามเทวีวงศ์หรือตำนานของเมืองหริภุญชัยนั่นเองค่ะ แคว้นหริภุญชัยนะคะ มีความเจริญมากในด้านพระพุทธศาสนา ใช้ภาษามอญโบราณในศิลาจารึก โบราณสถานที่สำคัญคือพระธาตุหริภุญชัย ตั้งอยู่ในจังหวัดลำพูนนั่นเองค่ะ นักเรียนสังเกตได้จากรูปทางด้านขวามือของนักเรียนเลยนะคะ และพระธาตุหริภุญชัยนี้ก็เป็นปูชนียสถานสำคัญในภาคเหนือนั่นเองค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่คู่บ้านคู่เมืองจังหวัดลำพูนนะคะ อย่างยาวนานตั้งแต่อดีต นับเวลาก็มากกว่าพันปีทีเดียวค่ะ พระธาตุหริภุญชัยนะคะ ก็ยังเป็นพระธาตุประจำปีเกิดของคนที่เกิดปีระกาอีกด้วยค่ะ ต่อมาเป็นตำนานของพระนางจามเทวีนะคะ พระนางจามเทวีเป็นพระธิดาของกษัตริย์แห่งกรุงละโวนั่นเองค่ะ และพระนางก็ได้เป็นกษัตริย์พระองค์แรกของราชวงศ์จามเทวี ที่ปกครองเมืองหริภุญชัย หรือลำพูนนั่นเองค่ะ 2. แคว้นโยนกค่ะ ซึ่งเป็นอีกแคว้นนะคะ ที่ก็ตั้งอยู่ในภาคเหนือของประเทศไทยเช่นเดียวกันค่ะ และศูนย์กลางของแคว้นโยนกนี้ ก็จะอยู่บริเวณเวียงกุมกาม จังหวัดเชียงใหม่นั่นเองนะคะ ต่อมาแคว้นโยนกค่ะ ซึ่งตามตำนานนะคะ บอกว่าผู้ที่ก่อตั้งแคว้นโยนกนี้ได้อพยพมาจากภาคใต้ของประเทศจีนค่ะ เพื่อมาสร้างเมืองเงินยาง หรือเมืองเงินยางเชียงแสนนั่นเองนะคะ ในสมัยพญามังราย พุทธศักราชที่ 1804 ถึง 1854 ได้ย้ายเมืองหลวงมาที่เมืองเชียงรายค่ะ และมีโบราณสถานที่เมืองเวียงกุมกามนั่นเองนะคะ ต่อมาพระยามังรายก็ให้สร้างเมืองเชียงใหม่เป็นเมืองหลวงแทนค่ะ เมื่อปีพุทธศักราช 1839 ค่ะ เมืองเชียงใหม่นะคะ เป็นศูนย์กลางของอาณาจักรล้านนาค่ะ แต่ในบางช่วงก็อยู่ภายใต้อำนาจของประเทศพม่า และบางช่วงก็อยู่ภายใต้อำนาจของกรุงศรีอยุธยาค่ะ ซึ่งในสมัยธนบุรีและรัตนโกสินทร์ล้านนาอยู่ภายใต้อำนาจของไทยนั่นเองนะคะ และในพุทธศตวรรษที่ 25 ล้านนาจึงได้ถูกรวมเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของราชอาณาจักรไทยนั่นเองค่ะ
แคว้นแรกนะคะคือแคว้นทวารวดีนะคะเกิดในประมาณพุทธศตวรรษที่ 11 นะคะถึงพุทธศตวรรษที่ 16 นะคะเกิดจากการรวมกลุ่มนะคะของเมืองที่ตั้งอยู่บริเวณลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาตอนล่างนะคะทางทิศตะวันตกด้วยได้แก่เมืองอู่ทองบริเวณสุพรรณบุรีนะคะเมืองคูบัวราชบุรีนะคะเมืองนครชัยศรีนะคะและเมืองศรีเทพนั่นเองค่ะ ทีนี้ให้ทุกคนคิดภาพตามนะคะว่าแคว้นทวารวดีที่เราบอกว่ามันอยู่บริเวณลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาตอนล่างเนี่ยมันก็จะอยู่ใกล้ๆกับชายทะเลแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยทำเลที่มันเหมาะสมเนี่ยก็เลยทำให้แคว้นทวารวดีของเราเนี่ยสามารถที่จะติดต่อค้าขายแล้วก็ทำให้แคว้นเนี่ย ร่ำรวยจากการติดต่อค้าขายแล้วก็มีความมั่นคงต่อมานอกจากนี้นะคะก็ยังมีการสั่งสมศิลปะวัฒนธรรมนะคะทำให้เกิดหลักฐานที่แสดงถึงความเจริญของแคว้นนี้ได้แก่อะไรบ้างนี่เลยค่ะอันนี้สำคัญมากๆเลยนะคะที่เราจะเจอที่แคว้นนี้นะคะก็คือธรรมจักรศิลานะคะกับกวางหมอบอันนี้ก็คือภาพธรรมจักรนะทุกคนเห็นไหมแล้วก็จะมีกวางหมอบอยู่ข้างล่างนอกจากนี้นะคะทุกคนจะเห็น ด้านล่างของเรานะคะจะมี ภาพการ์ตูนนะคะอันนี้เป็นภาพจำลองนะคะองค์พระปฐมเจดีย์นะคะที่อยู่ในจังหวัดนครปฐมก็จะเป็นเจดีย์ทรงระฆังคว่ำซึ่งเขาก็สันนิษฐานมาว่าจริงๆเนี่ยศูนย์กลางของทวารวดีเนี่ยก็น่าจะอยู่ที่นครปฐมนั่นแหละนะคะอันนี้คือแคว้นทวารวดีนะคะ ต่อไปนะคะแคว้นละโวนะคะแคว้นละโวนะคะเกิดในประมาณพุทธศตวรรษที่ 11 นะคะถึงพุทธศตวรรษที่ 18 นะคะเกิดจากการรวมกลุ่มนะคะของเมืองที่ตั้งอยู่บริเวณลุ่มแม่น้ำลพบุรีนะคะป่าสักแล้วก็แม่น้ำบางปะกงค่ะ เมืองศูนย์กลางนะคะคือเมืองละโวนะคะวิธีหรือเทคนิคการจำของคุณหนูเล็กก็คือลอลิงกับลอลิงค่ะปัจจุบันนะคะเมืองละโวนะคะหรือแคว้นละโวของเราเนี่ยก็จะมีศูนย์กลางนะคะอยู่ที่จังหวัด ลพบุรีนั่นเองอย่างที่ครูบอกนะคะลอลิงกับลอลิงก็คือละโวคู่กับลพบุรีวิธีจำง่ายๆลอลิงคู่ลอลิงค่ะ ศูนย์กลางนะคะ ละโวเนี่ยเคยเป็นศูนย์กลางการคมนาคมนะคะทั้งทางบกแล้วก็ทางน้ำนะคะทำให้สามารถที่จะติดต่อค้าขายกับเมืองต่างๆได้ง่ายขึ้นแล้วก็นำความมั่นคงมาสู่แคว้นนั่นเองนะคะหลักฐานที่แสดงถึงความเจริญนะคะใน แคว้นละโวของเรานะคะก็คือได้แก่ เทวรูปพระนารายณ์ทรงครุฑนะคะนอกจากนี้นะคะก็ยังมีเราจะเห็นพระปรางนะคะมีทั้งหมด1 2และ3ยอดเขาเรียกว่าพระปราง3ยอดนะคะเป็น โบราณสถานนะคะและแหล่งท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์นะคะที่สำคัญของลพบุรีเลยลักษณะของปราสาทนะคะจะเป็นปราสาทขอมในศิลปะแบบบายนค่ะเพราะว่าปราสาทขอมเนี่ยถูกสร้างขึ้นในรัชสมัยของพระเจ้าชัยวรมันที่7นะคะของอาณาจักรขอมหรือเขมรโบราณในสมัยก่อนที่สมัยก่อนเนี่ย ถือว่าเรืองอำนาจแล้วก็เก่งมากๆนะคะก็จะควบคุมแคว้นอื่นๆนะคะไว้ใน อาณาจักรของตัวเองได้นะคะเราก็เลยได้รับอิทธิพลมาด้วยนะคะนี่คือแคว้นละโวค่ะ